สามตัวนี่เอาเก้าใส่เด้อสามตัวนี่เอาเก้าใส่เด้อ ซื้อบ่ต้องลงทุนหลาย
ครับ น้อยๆแข็งๆนะครับเนาะ
เอาแข่นๆคือหมกฮวกนั่นล่ะ
น้อยๆแข็งๆนะครับเนาะ
เอาแข่นๆคือหมกฮวกนั่นล่ะ ผู้ใดเห็นคลิปนี้คือผู้โชคดี
ค่ะ
ครับ
บ่ถือแข้งหัว
สาธุสาธุสาธุ
บ่ถือแต่แข้งหัวก็ผู้นอนในโลง ผู้ตายแล้วนั่นตัว
ผู้ตายแล้ว
แม่นบ่ ใส่เงินบ่เป็นเนาะ แม่นบ่
คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
กราบนมัสการ
การ
นมัสการค่
ครับพระอาจารย์
เจริญสุขเจริญพร
ะ ค่ะ
ทำ
เอาว่าจังใดเนาะบัดนี้เนาะคือมาหลายแท้เนาะบัดนี้เนาะ
ครับ
ครับครับ
เดินทางมาไกลๆพระอาจารย์
พาครูมาหาเหรออาจารย์
พาครูมาหาครูมนตการบ่
ครับ ครับ
ครูมายามใดเลขเขาดีนะ
โอ
อาจารย์
แตกสามโตเล้ยบอกครับ
เห็นว่า อาจารย์มาครูมันตการมาไงเลขเขาย้ำนานมาเสนอ
เข้ายามนั้นติ
ก็เลยพามา
เออก็สิ
แต่ว่าเที่ยวนี้
มางวดก่อนเขา 36เนาะ
สาธุ น้องพระอาจารย์
สาธุสาธุมันสิเข้าอยู่หรอวะงวด
ครับ
เที่ยว
ว่างหันมันบ่เข้าเด้มันก็บ้างวดเนาะ
ค่ะ
บ่เข้าก็มาคือเก่าละอาจารย์
บ่เข้างวดก่อนสิ
บ่เข้าก็มาคือเก่า
มันก็ม
เข้างวดีนี้บ่
เข้าแน่บ่เข้า
มีเขาไม่ลด
แน่เนาะ
บ่มีผู้รู้เนาะแม่นบ่มีผู้รู้ดอก
ครับ
งวดนี้สิบ่เต็มลำสักแขดจะบอกครับพระอาจารย์
ก็คิดว่าอยู่นั่นแหล้ว
ครับ
ก็คุณครูมาแล้วมันสิเข้าอยู่ติครูมน
บ่เข้าก็บ่เป็นหยัง
ค่ะ
ตการมา
ครับ แสดงว่าคุณครูขึ้นมาเต็มลำสะแทดบ่ครับ
เออ เต็มลำกระเทียเลยแล้ว 36
โอ้สาธุ
งวดนี้ก็สิเข้าอยู่ดอกคันว่าซั่น
บ่เข้าก็บ่เป็นหยังดอกอาจารย์เลขบ่ได้หลายตัวเนาะ
ก็สิให้สองหางคือเก่านั่นล่ะบ่ให้หลายดอก
ค่ะ
เลขอาจารย์บ่หลายโต
บ่เข้าเพิ่น
เออ
เนาะค่ะ
ก็บ่ด่าดอกเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ซื้อหลาย
นั่นล่ะ
ว่ามาหันเลขวิ่งเขาอยู่บ่เนาะ
แต่ว่ายามเข้านี่ก็ได้หลายเด้
เลขวิ่งเขาบ่ครับ
เข้า
ค่ะ
อาจารย์
มันโอ้ยมันโคตรมันหลายเนาะ ก็บ่ได้ออกช่องนะแต่ว่าให้เขาเจ้าวิ่งก็ถือคือเก่านั่นล่ะวิ่งเลขวิ่งนะ
แสดงว่าแม่นอยู่เนาะครับเนาะสำหรับแนวทางตัวเดียวของพระอาจารย์
แนวทางตัวเดียว
ครับ
ตัวเดียวก็ เพิ่นก็ขอโทรมาก็มีแต่ว่าเอาเลขตัวเดียวน่ะเพิ่นเอาไปประกบเลขเพิ่นคือใดบุ
ครับ
เอ๊ะไปหยอกมันว่าดิ
เออได้ตัวหนึ่ง
แสดงว่ามีความแม่นยำเนาะพระอาจารย์ตัวเดียวเนาะครับเนาะ
แม่นอยู่ดอก
บางคนเพิ่นมักตัวเดียวเนาะค่ะ
มักตัวเดียวนะ
ครับ
ทั้งภาคใต้ทั้งนี้เขาเจ้าเล่นเลขตัวเดียวจั่งเดะ
ครับ
เลขวิ่งนะ
อืม
วิ่งตัวเดียว
วิ่งเลขวิ่งอาจารย์บ่ค่อยหลุดดอก
ครับ
ส่วนมากสิเข้าทุกงวดก็ว่าได้มีงวดบ่หันเนาะอาจารย์เนาะ
บ่เข้า
บ่เข้า
แต่ว่าให้เพิ่นทางใต้เข้าอยู่
เป็น
งวดนี้ก็สิ
โทรมาทีหลัง
วาง แนวทางให้ก็สิให้วิ่งเจ็ดเด้งวดนี้
ครับ
วิ่งเจ็ด บนล่าง วิ่งเจ็ดนะคะท่านผู้ชม
บนล่างสิให้สองหางเท่านั้นล่ะ
เป็นบนล่าง
วิ่งเจ็ด บนล่าง
ครับ
วิ่งเจ็ดตัวเดียวบ่ครับ
ค่ะ
ตัวเดียวเลยบนล่าง
วิ่งเจ็ดตัวเดียว
วิ่งเจ็ดบนล่าง
สายวิ่งซ้ายหลุดนะครับผู้ใดมีตัวเด็ดตัวดีมาจับใส่ของพระอาจารย์ด้วยครับเด้อพระอาจารย์ให้เม็ดเดียวตัวเดียวนะครับเจ็ดตัวเดียว
ให้ ตัวเดียวผู้ใด ตัวมี เลขวิ่ง หาคู่ใส่เอา ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเจ็ดงวดนี้
ค่ะ
เจ็ดอยู่หลักใดครับคิดว่าหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อย
มาได้หลักสิบกับหลักหน่วย
ก็มาได้
เจ็ดนี่
นี่
มาได้10กับหน่วยละเจ็ดนี่
ครับ
เลขอยู่ในที่อาจารย์จดไว้งวดวังหันมัน มีห้ามีหกมีเก้าแม้มาทั้งสามตัวเลย
บน
งวดที่ผ่านมาบ่ครับ
บัดนี้ เจ็ดนี่สิให้คู่กันก็สองเด้อ72ซื้ออิหยังก็ได้ให้ติดเจ็ดไว้72โอ้คันสิให้74มันก็ดังเด้อเนาะเลขดังเพิ่น74มันสิไปตรงกับเพิ่นอีก <laughs> เอาให้7
อาจารย์
73
เอา ทั้งบนทั้งล่าง
ซื้อบนล่างเด้อ
ครับ
73
ครับ
72 73
สองชุดนี่วะครับอาจารย์
ให้แค่สองชุดแล้วมนตการมาคู่มนตการมาก็ให้สองชุดจังซี่ล่ะ
ครับ
ทั้งบนทั้งล่าง
งวดก่อนก็ให้62กับ 63
เอา 2 6 3ที่มันเข้า
แม่น
มาวันนี้72 73เอา
72
อ๋อชุดเดียว
บ่มีสามตัวให้บ่ครับ
สามตัวนี่เอาเก้าใส่เด้อ972ให้ตัวนี้มันคือ972เลย
ค่ะ
สามตัว
972
แตกบึ้มสามตัว
อะไรครับอาจารย์
ฮะ
ว่าอะไรก่อน
แตกบึ้มสามตัวนี่
เบิ่งสามตัวเลย
เป็นลำสะแทก
เต็มลำประเทศ
เดี๋ยวนะประเทศ
ช่อง YouTube ก็สิแตกบึ้มมาอีกที่เข้าสามตัว
มันมา มันมาหลายแล้วเด้อาจารย์
ฮะ
น้ำเด้เดี๋ยวนี้
น้ำ
เต็มลำละเทียดแล้วตอนนี้
เต็มลำประเทศแล้วมันสิออกฟังแล้วติ
น้ำ ล้นฟังแล้ว
เป็นตาละสร้างก๋วยเตี๋ยวกิน
ไว้คัน
7273
ถ่าวะครับงวดนี้อาจารย์
972
คืออยู่ดอก72เลยเด้อตัวนี้มัน
ตัวนี้ 72สั่งก๋วยเตี๋ยวไว้รอเลย
72 สั่งก๋วยเตี๋ยวกินเลยคือ63นั่นล่ะ36นั่นล่ะสั่งก๋วยเตี๋ยวกินเลยแม่นบ่ผู้มนตการ
แม่นค่ะ
<laughs> แม่นแห้งๆหน่อยแม่เว้ย
แม่นจ้า
<laughs> เป็นตามั่นใจแน่
แม่นจ้า
<laughs> ถืออยู่ดอกเป็นหยังสิบ่ถือ จั่งใดก็ถือ
เด็กเราบัวหลายตัวนะ
ซื้อบ่ต้องลงทุนหลาย
ครับ น้อยๆแข็งๆนะครับเนาะ
เอาแขนๆคือหมกฮวกนั่นล่ะ
เดี๋ยว เลขของพระอาจารย์นี่ส่วนมากจะเป็นเลขคำนวณบ่ค่ะ
จ้าคำนวณเอา
พระอาจารย์บ่มีฝันบ่มีหยังแม่นบ่ค่ะ
บ่ฝันก็บ่ฝันดอกฝันว่างั้นฝันกี่ตัวเนาะ แต่ว่าเลขธูปงวดก่อนนั่น ที่มันออก มันมาออก59ว่างั้นอาจารย์จุดได้591
ถ้าตัด
บัดนี้งวดที่จุดที่มันออก59นี่จุดงวดว่างั้นมันบ่ออกมันออก มันได้893พระอาจารย์ย้านมันออกนำก้นอยู่ดอก
มันมาออกย้อนหลังเด้อาจารย์
มันสิย้านมันออกย้อนหลังนะ
จุดแต่งวดก่อนพุ่น
งวดก่อนมันมาออก 59ง
มันมาออกหาเก้างวดบังหัน บัด
วดก่อนที่มันงวดที่มันออกว่าคั่นน่ะ
ครับ ครับ
จุดได้8 93
893ถ้ามันมาออกงวดนี้ได้แล้วอาจารย์
ไว้แต่ว่าซื้อลอตเตอรี่ไว้หมดแล้ว 3993
เอาเพิ่มเติมไว้กันไว้นะครับ
เพราะว่ามัน
เอามาเขียนเลขธูป
เพื่อมันออกย้อนหลังเนาะ
เอาเลขทูบนะครับ
หามันออกย้อนหลัง
เอาเพื่อออกย้อนหลังแบบงวดว่างหัน
อาตมาซื้อ89แล้วก็93ซื้อลอตเตอรี่ไว้ย่านมันออกน้ำก้น
เอาเขียนไว้แน่กะสั่นสามตัวเลย
89กับ93เท่านั้นล่ะ
เป็นเลขทูบนะพระอาจารย์นะครับ
แม่นเลขธูปมัน
893
มันเคยตาม
มันมาออกงวดว่าหัน59 เต็มๆเลย
ครับ แต่มาออกตรงงวดมาออกตามหลังมา
เออมันเออ
ตา893กับจุดก่อน
จุดก่อน
ครับ
จุดวางหันละมันบ่ออกย่านมันมาออกงวดนี้
แต่คิดว่า ครับ อ๋อคิดว่าจะมาออกงวดนี้
89แล้วก็93
เพื่อมันออกงวดนี้เขียนไว้แน่จักหน่อย ติดไว้
หามีผู้มักนะ
ครับ
แต่ว่าตัวเน้นๆของอาจารย์งวดนี้ก็คือ72
72
972
กลับพร้อมเด้อ72นี่
7227เนาะค่ะ เพราะว่าเลขบ่หลายตัว
ให้กันไว้เด้อยันตับแตก
ครูคือตัวหนังสือบ่งามบ่เที่ยวนี้ เขียนฟ้าวดิ
เวลามันสิแตกสามตัว
เด้
งามอยู่ดอกเลขธูปก็งามเด้เนาะ93
ครับ
ครับ
8 89
มันเอาวางไว้ต่อหน้าแล้วนั่น
ให้ตัดวินวินแล้ว
เอา
เอาวางไว้ต่อหน้าแล้วนั่นเอาวางไว้ซื้อ
เนาะครับเนาะ 8998 8338
เดี๋ยวเราก็หยิบเองดอก
แล้ว
9339
เดี๋ยว FC สิว่าทำไมเป็น
ตัดเอาต้าน 89 ก็ได้ 89 แล้วก็
บอกเพราะเอาวางไว้ซื้อนะเขาจะไทยนะ
เอา
93
เอา
เอา
ว่างไว้
วางไว้ซื้อนั่นนะเออนะ
อ๋อ เอาหน่อยๆแขน89 กับ 93
ว่างไว้ซื่อๆ
89
เออเอา
กับ93ซ้ำนี่ล่ะ
อ๋อครับ
เอา
เลขธูปน่ะ
อาจารย์มาให้ไลฟ์โตนะครับเนาะ
เอา
บ่ให้หลาย
นี่
มันเปลืองทุนบ่ครับ
แม่นเอา
อาจารย์บ่ต้องถือเด้อครับเพิ่นสิว่า
เน้นๆให้เลย เน้นๆให้72เด้อ FC เอ้ย
วงกลมสีแดงๆบ่
คืองวด 63นั่นล่ะ36นั่นล่ะเน้นๆให้63อันนี้ก็เน้นให้72
อ้าวแคป
27งวดนี้ ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี7งวดนี้
ไปกลับเอานี่ 7 72 27 73 37 97ก็ตัดเอานำแน่เด้อ92ไปจังซี่
จับเอา
อันส่วนเลขธูปเหมือนอาจารย์จุดตั้งแต่งวดที่แล้วเนาะ
งวดที่แล้วย่านมันมาออกงวดน้ำก้นนะ
เพื่อ ครับเพื่อว่ามันออกงวดนี้เนาะ
สั่งก๋วยเตี๋ยวกินทานมั้ยครับอาจารย์
จุด งวดที่แล้วนี่เก้า
อนุญาตเลย
ของใด
มันออกหาเก้าตรงๆเลยแม่เลขธูปแม่โอ้ยเสียดายว่าซั่น
สั้นดิ ได้บ่
ได้
มันออกงวดนี้งวดก่อนก็ซื้อไว้เด้หาเก้า
ครับ
เอา
มันมาออก
แคปพี่น้อง
งวดนี้
หมดเวลา
พระอาจารย์ก็บ่ให้หลายชุดเนาะครับเนาะ
บ่ให้หลายดอก
ครับ
คันงบหน่อยก็ซื้อตัวเดียวเลย72 27แค่นั้น
ครับ
อืมครับ
สำหรับคนทุนน้อย
เออ
ฟันเม็ดเดียว 72
ให้72ตัวเดียวเลย
ครับ 7227ให้ไปกลับไปนำเด้อครับเด้อ
ลอตเตอรี่นี่พระอาจารย์ซื้อไว้หมดแล้ว92ก็ซื้อ29 92 93 39ซื้อหมด89ก็ซื้อ 72ก็ซื้อหมดล่ะในนี่ คำนวณเองซื้อเองเลย
ครับ
ค่ะ
<laughs> คำนวณเองซื้อเอง
บ่แน่เนาะครับเนาะอาจจะโชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งก็ได้เนาะครับเนาะ
แม่นเอางวดก่อนๆที่ออก867เด้ผิดตัวหน้าเด้เกือบถึงรางวัลที่หนึ่งตัว
ครับ ครับ
ตัวเดียวเนาะค่ะ
ผิดหลักแสน เกือบถึงรางวัลที่หนึ่งตัว
ผู้ใดเข้ามาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องค่ะ
เนาะเบิ่งเอา ผู้ใดเห็นคลิปนี้คือผู้โชคดี
แคปหน้าจอเด้อพี่น้องค่ะ
ผู้ใดเห็นคลิปนี้คือผู้โชคดี
ใครเข้ามาแคปหน้าจอค่
ได้บ่ครับอาจารย์
ผู้ใดเห็นคลิปนี้คือผู้โชคดี
ะ
ครับ
บ่ถึงแข้งหัว
สาธุสาธุสาธุ
บ่ถือแต่แข้งหัวก็
ผู้นอนในโรง
ผู้นอนในโลง ผู้ตายแล้วตัว
ผู้ตายแล้ว
แม่นบ่ ใส่เงินบ่เป็นเนาะ แม่นบ่
ครับ
ก็เลยบ่ถือ
สาธุอาจารย์
ผู้อยู่ในโลงก็
งวดวันที่ 16 ตุลาคม 2567 ตัวใดเต็มลำสะแทดครับพระอาจารย์
72นี่ล่ะคุณโยม ไอ้ แอดมินเลยบอก FC ได้ FC ซื้อเอาเด้อ72งบหน่อยก็เน้นตัวเดียวเลยซื้อตัวเดียวนี่ละ72 27
เน้นที่สุด
เต็มล่ำแทบๆอาจารย์
เน้นข้างบนเด้อข้างล่างอย่าไปซื้อหลาย27 72เน้นข้างบนเลย
ตัววิ่ง
เอารางวัลที่หนึ่งเลยบอกครับ
ตัวแลนกับ7ตัวเดียว
7ตัวเดียวซื้ออะไรก็ได้ให้มี7งวดนี้
บนล่าง ครับ
เพราะว่า7มันชนกันหลายสูตรอยู่
ถ้ามัก ตัวอื่นนอกจากที่อาจารย์จับให้ก็เอา7เป็นหลักไว้ก่อน
เพราะว่าเลขมันออกวันพุธแม่นบ่
ครับ
วันพุธมันมี2กับ3เด่นเลยพอคำนวณได้7ก็จับ72 73ใส่ งวดที่แล้วมันได้อีหยังออกวันอังคารเนาะมันมี5 6 9มันมาหมดทั้ง3ตัวเลยงวดนี้มีมันได้2ตัว2กับ3เพราะอาจารย์คำนวณได้7ก็เลยจับ72 73ใส่
ครับ
นั่นล่ะเอาให้บ่หลายเอาแขนคือหมกฮวกเลย
สาธุ
โอ้
ให้บ่หลาย
สาธุสาธุสาธ
แขนคือหมกหวก
ุ
อาจารย์
ว่า
ถ้ามีความฝันจังใดนี่ อาจารย์ส่งไลน์ให้แหน่เด้อ
เดี๋ยวสิโทรไปบอกดอกคันมีความฝันนะสิโทรไปบอกดอก
ครับ ครับ
สิโทรไปบอกดอก
อันนี้เอา สูตรคำนวณกับเลขธูปไปก่อนเนาะ
หาแบบว่าก่อนเลขสิออกมื้อหนึ่งหาฝันได้เลข
ครับ
จั่งซี้นะ
ครับ
หาฝันได้72อีกก็สิได้ให้ซื้อหลายๆอีกนะ
ถ้าว่าฝันก็แล้วไป
หา ฝันบ่ฝันก็แล้วไป มันสิได้เน้นให้ FC
ครับ
มีหยังอีกบ่บัดนี้
มีหยังหลายพอง
โอ้ยคือเว้าหน่อยแต่ว่าพ้องๆนี่ <laughs> มื้อนี้แหม
ไว้ให้เพิ่นบอกนะครับ
ติ
ผมเว้าดูได้ไหม
เว้าดูหน่อยไป
ให้พระอาจารย์ให้พร FC เนาะถ่ายคลิป
ครับ เอา
ถ่ายคลิปนี้ก็ ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็คือผู้โชคดีก็ขอให้ FC ของทุกช่องนี่ละ บ่าวทิดแก่นบ่ ให้มีโชคมีลาภในงวดวันที่ 16 ตุลาสิฮอดนี้ สิได้มีเงินเฮ็ดบุญกฐิน ทำบุญกฐินออกพรรษาลาพระเจ้าแล้วก็มีแต่บุญตั๊วบัดนี้ บุญกฐินใหญ่
เจ๊ตังก็มาเด้อพระอาจารย์
ฮะ
มาหลายช่องอยู่ครับ
เออ
เจ๊ตัง
เออ ก็เว้าเอาตัว อาตมาจำบ่ได้
บุญธรรมนำโชค
หลายช่องอยู่ ต้อง
เพชรพารวย อ้ายพอง อ้ายพอง คำพอง
อ้ายพงพง
เว้าเอาตัว
มนตการ คุณครูมนตการ เอามื้อนี้
คุณครูมนตการก็มา เขาอยู่ดอก ครูมนตการมาเองนี่
ครับ สาธุ
เออ 72 นี่จังได๋เต็มลำกระเทียดอะ
ส่งลูกศิษย์มาบ่เข้าเนาะค่ะ
เออ อาจารย์ ส่งลูกศิษย์มา ครูมาเอง บ่ได้เรื่องเลย ลูกศิษย์
คุณครูมาเองเข้าแท้งวดนี้
ครูมาเอง
เอา สาธุ สาธุ กราบนมัสการครับอาจารย์
เจริญสุขเจริญพร
ถ้าว่าเข้าผมก็